กลุ่มเลข249นะคะที่สลับกันไปมามีความหมายอย่างไร ภาพรวมของทั้ง 3 กลุ่มนะคะเป็นคนที่ใช้ทั้งเหตุผลความรู้สึกและก็สัญชาตญาณ balance ความรู้ได้ดี ไม่ชอบมีปัญหากับใคร เป็นคนที่สะท้อนถึงคนที่มีกิริยามารยาทที่ดี มีความสุภาพนะคะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่น แล้วก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่สู้คนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยภายในเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงที่สูงเกินบุคลิกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แกร่งประมาณหนึ่ง ไม่ใช่คนพูดเยอะนะคะ แต่คำพูดเนี่ยน่าฟังน่าคุยด้วย เป็นคำพูดที่ง่ายๆ สบายๆฟังง่ายๆนะคะ ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป แล้วก็เป็นคนที่ถึงต่อให้คุยเล่นก็จะไม่ใช่คนที่เติมสีใส่ไข่อะไรไปเรื่อยเปื่อย กลุ่มเลขนี้นะคะจะมี EQ ดีค่ะจัดการอารมณ์และความรู้สึกได้อย่างสมดุลค่ะ ความแตกต่างของแต่ละกลุ่ม กลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่2อาจจะเหมือนกันตรงที่จะเด่นในเรื่องของการเป็นมิตรค่ะ มีกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคนที่มักได้เจอผู้คนที่มีน้ำใสใจจริงค่ะ มีเมตตาช่วยเหลืออย่างจริงใจ และตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีเมตตาจริงใจกับผู้อื่นเช่นกันค่ะ มักมีเพื่อนมากนะคะ มีเพื่อนหลายกลุ่มคบคนได้หลายแบบค่ะ มีปัญญาดีนะคะ ถึงต่อให้ตกที่นั่งลำบากเนี่ยก็มักจะมีคนช่วยเหลือเสมอแบบไม่ได้หวังผล และก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เมตตา มีคนนิยมชมชอบค่ะ กลุ่มที่1นะคะจะต่างจากกลุ่มที่2ตรงที่กลุ่มที่1จะใช้สมองซีกขวามากกว่ากลุ่มที่2จะเน้นหนักไปเรื่องของการที่เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีนะคะ เก่งด้านศิลปะค่ะ แต่งตัวเก่งรสนิยมดี แล้วก็มีความเก๋ไก๋มีความยูนิคเฉพาะตัวมีเสน่ห์สูง แล้วก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวชอบไปในบรรยากาศดีๆ มีโอกาสได้เดินทางบ่อย กลุ่มเลขนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางพบปะผู้คนจะดีมากค่ะกลุ่มที่2นะคะจะต่างกับกลุ่มที่1ตรงที่กลุ่มที่2จะใช้สมองซีกซ้ายมากกว่ากลุ่มที่1ค่ะ เขาจะเป็นคนที่ใช้ตรรกะและเหตุผล เป็นคนที่เก่งในเรื่องของสติปัญญา เก่ง IT มีความเข้าใจผู้คน บางครั้งนะคะ ก็เป็นที่พึ่งพิงในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รู้เยอะ แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีนะคะ เข้าใจถึงต้นตอของปัญหา ไม่ห่วงวิชา มักจะเป็นที่รักของเพื่อนฝูง หรือคนที่อยู่ในกลุ่มเรียนนะคะ หรือว่ากลุ่มคนที่ทำงานทีมเดียวกันค่ะ กลุ่มที่3นะคะ ถ้าใช้เลขนี้นานๆ จะส่งผลทำให้สมองเนี่ยสมดุลได้ดีนะคะ ในเรื่องของตรรกะเหตุผลและอารมณ์ กลุ่มเลขนี้นะคะ จะเป็นคนที่จิตใจดีเข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่ก็ไม่ใช่คนที่หูเบาเชื่อคนง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องช่วยเหลืออะไรใครนะคะ มักอยู่ในตรรกะและเหตุผล เป็นสื่อกลางในการสานความสัมพันธ์ของคนหลายกลุ่มได้ดีค่ะ ตัดสินใจอะไรค่อนข้างสมดุลอยู่ตรงกลาง balance สิ่งต่างๆได้ดี อาจจะไม่ใช่คนที่สไตล์สุดหรือเก่งไปทางใดทางหนึ่ง แต่ก็เป็นคนที่ทำได้หลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนที่มีความแตกต่างได้อย่างกลมกลืนค่ะ